ข้าไหว้ อีกแล้ว โอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยค่ะอานุภาพของมนต์กฤษณกาลีค่ะมันแวบได้ <coughs> กุ้งเผาเนื้อนุ่มหวานปานใด ตักน้ำจิ้มเติมเข้าไป เฉียบร้อน มันเยิ้มเติมคลุกเคล้าโคตรอร่อย ใครได้ลองเป็นติดใจ อยากให้ ไปกิน ตอนนี้เนี่ยข้าเขียนสดขึ้นมา เพราะอยากจินจุ้งมากเลย เมนูออเจ้าวันนี้จึงเสนอตอน กุ้งเผา สมัยอยุธยาเนี่ย กุ้งเผายังไม่เป็นที่แพร่หลายมากนัก จนเริ่มฮิตก็เมื่อคุณหญิงการะเกดผู้มีฝีมือในการคิดค้นเมนูพิสดารได้นำกุ้งเผาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดมาให้ทุกคนได้ชิม จนติดใจกันไปทั้งบ้านทั้งเรือนเลยละเจ้าค่ะ กุ้งที่ใช้คือกุ้งแม่น้ำหรือกุ้งก้ามกรามนั่นเอง แต่เรียกชื่อต่างกันตามการเพาะเลี้ยง กุ้งแม่น้ำเติบโตเองตามธรรมชาติ จึงต้องสู้ชีวิตว่ายน้ำหากินเองทำให้มีเนื้อแน่นกว่ากุ้งก้ามกรามที่เป็นกุ้งเลี้ยง วิธีการเผากุ้งให้อร่อยเนี่ยต้องเผาให้ด้านนอกไหม้แต่ด้านในยังชุ่มฉ่ำน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นการผสมระหว่างวัตถุดิบพื้นบ้านอย่างเกลือ น้ำปลา น้ำตาล มะนาวตำเข้ากับรากผักชีที่ช่วยดับคาว พริกขี้หนูช่วยขับลม และกระเทียมที่ช่วยลดไขมันในเลือด ปรุงรสให้เข้ากัน เพิ่มรสชาติให้กุ้งเผาเนี่ยอร่อยยิ่งขึ้นไปอีก อร่อยแค่ไหนเนี่ยถามใจคุณหญิงจำปาเลย <laughs> อย่าลืมนะเจ้าคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้ายังแคร์อย่าลืมสับตะไคร้เพื่อไม่พลาดชมเมนูออเจ้าตอนต่อไปด้วยนะเจ้าคะ รับรองแซ่บหลาย ฝากติดตามชมพรหมลิขิตกันให้อึดตะปือนางเลยนะเจ้าค่ะ